อัปเดตลุคใหม่น้องเกล ผมยาวแล้วแป้นแลนน่ารักดีต่อใจ ยืนหนึ่งซุปตาฟันน้ำนม ยาใจรายวันของพี่แฟนคลับทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆ สำหรับน้องเกล ลูกสาวคนเดียวแห่งบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ของนักธุรกิจน็อตวิศรุตและซุปเปอร์สตาร์สาวชมพู่อารยา ล่าสุดน้องเกลได้อัปเดตลุคใหม่ถักผมเปียสองข้างสวยเก๋ very good ซึ่งเป็นฝีมือช่างผมส่วนตัวของหม่ามี้ชมพู่นั่นเอง สาวน้อยดูแฮปปี้มากแป้นแลนชวนฟัดสุดๆ พร้อมกับปิดท้ายด้วยรอยยิ้มธุรกิจที่ใครเห็นต่างก็รักต่างก็หลงจนถอนตัวไม่ได้ เอ็นดูผมเปียจริงๆ น้องเกลยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ เป็นขวัญใจพี่ๆแฟนคลับไปแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ